พรสวรรค์ครับ ตอนนี้ผมอยู่หนองบัวแดงครับผม โซนนี้เป็นนกภูเขา แถวภูเขานะครับ แถวนี้บัวแดงเนี่ยครับ เต็มกราฟคาราเบล
เอาไปทั้งกรงเลย จะได้ไม่ต้องแออัด
<laughs>
อันดับหนึ่งเบอร์หนึ่งอะ
ตัวโปรดเลยวันนี้
เบอร์หนึ่งเลย ขันหนึ่งกงหิวกับขันด้วยเนาะ <laughs> แต่ว่า ตัวนี้ เทพนม ปื๊ดบางครั้งเทพนมยกขังหนึ่ง
เจ
เนี่ย ลูกผสมสามกุก
เอามาเบิ้งเอามาโชว์ครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมมีโอกาสเดินทางมาแถวหนองบัวแดงนะครับ ทุกคนก็คือหนองบัวแดงแถวนี้น่าจะเป็นภูนะครับผมสภาพหมาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาพ่อตาม่วนนะครับ วันนี้มีมือปืนมาด้วยหนึ่งคน ก็วันนี้มาเอานกนะครับผมวันนี้มาเก็บเกี่ยวนกช่วงสงกรานต์เป็นคลิปแรกของผมนะครับผมวันนี้ก็ รอพี่ชายแกมารับนะครับ ว่าจะพาเข้าไปก็ตอนนี้นั่งรออยู่อบต.หนองนางแดดนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกท่านนะครับ ผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาแถวหนองบัวแดงอีกแล้ว วันนี้ก็มาดูสายอ่างนะครับทุกท่าน อ่างคูอ่าง ออนซอนสายอ่างนะครับ นี่ครับเจ้าของนก <laughs> ครับผม อันนี้ก็มาดูกันครับ ว่าจะมีตัวไหนเด็ดไม่เด็ด นกพวกนี้ไอ้ไม่แต่ นั่นเลยบอกครับนี่ โอ้ตัวสีขาวนี่ยังเนี่ย
เป็นที่
เป็นซี่
นี่เลย นี่เป็นอย่างนกอย่าง
ว้าตัวไอ้
นกตั้งแต่ไม่ป่วยเลย
บ่ป่วยดอกบ่ป่วย
ป่วยเลย อย่าง
ป่วยอยู่บ่
คุณนะคุณนะ
ตัวใดตัวนั้น
คุณนะคุณนะ นี่คารม
เสียงมันออกเสียงมันแหบ
คุณนะ
โอ้พอได้ปวดแขนเอาตั้งไว้ข้างล่างได้ไอ้ตั้งข้างล่างนี่ นั่นละตั้งตัวให้ก็ได้ นี่นะน้องเชิญครับผม
ตัวนี้มันเป็นนก อันนี้มันเป็นนกผู้อ่างอ่างเยอะนะ นกต่อ อันนี้ที่ว่าไม่อยากมันจะ
อันมูนี่ โตมันไปใส่หัวหน้า
ไว้ทิ่มหมดแล้ว
โอ้ยพ่อไปแล้วอันนี้ นี่เลย
ที่เหลือแต่ตุ่มเป้าเลย
อันนี้ว่าได้ยินมาว่าเขาคู่
เสียดายนี่ผม
โอ้ตุ่มงามดี
กันว่ามันเด่นว่าหันว่ายินบ่
แม่น
ได้ยินเขาคู่กัน
นี่น่ะเนาะ
ตัวนี้คือ
โอ้ยสวยๆ
อันนี้คือ อ่างเก่าจิบพ่วม
ตัวนี้ป่ะครับมากัน
ครับตัวนี้ครับอ่างจิบคำ
ว้า10คำครับทุกท่าน
อารมณ์ ว่าเยียวตบมัน
เต้
อยู่
นี่บน
เด่นดีเขาร่มดีตัวนี้
ใช้ตัวใดว่าไอ้แหล้วหยุ่มหรือมัน
เนี่ยพ่อตัวนี้พ่อ
วันเนี้ย
นกต่อ
วันนั้นน่ะ
อ้างเกือบตลอดพ่อตัวนี้
อืม
อ้างเยอะ8 9 10ตัวนี้ แต่ว่าช่วงนี้มันดับไม่ค่อยออก
ตัว นี้ตัวเสียงแหบบ่จะกุ๊กนี่ครับตัวเสียงแหบ
อันนี้เขาอันนั้นสองจุดที่ว่าขันมือไหนเนี่ย มันโปรไฟล์ข้างในส่ง
ผู้ว่าดูยาห้าคิว
ตัวนี้สองกุ๊กดิ
สามกุกเป็นคู่เลยสิ เนี่ย นี่คือขันตัวนกเหมือนก้นกัน
ตัวใด
นกเป็นก้นกันนกต่อแล้วกับนกต่อเก่าเขา เป็นก้นขนาดผู้ใดมาใกล้เหลือเล่น ที่ช่วงนี้เรื่องผมไม่ค่อยเล่นละ
ตัวนี้เป็นนกสองกุกนะครับทุกคน โอ้นกมันตะขายงามเนาะ แต่นกมันมีแต่อยู่ประมาณ2 ขวบนี่ว่า ผมคิดว่า
โอ้ยเกินครับเกิน
เกินบ่
ครับ
เพิ่นหาปลาไหลกินเลย
ได้เกิน4 ปี 5 ปีแล้วที่น
ไหนพ่อ
กถือแดดเทียบบ่นี่
คือว่าถึงว่าก่อนตรงกลางก่อน
บ่
มันยังกันอยู่ในกรง กรงนี่ไหม
อันนั้นสามกุกคู่อ่างโป่งป่ะ
อืม
แล้วก็ตัวเมียก็สามกุกแก้มคู่อ่างคือกัน
โอ้หลายที ตัวนี้เอิก แล้วยุ่มติเอิกมัน ทายขนหน่อยตรงนี้เนาะ
มันไม่ค่อยเด่น
ตรงนี้มันถ่ายขนครับเล่นไม่เต็มสุดเท่าไหร่ ตัวนี้เด้นี่ไง ป๊าด
ตัวเมียที่ว่า คารมเมียคารม ศูนย์อ่างครับอ่างตัวเมียครับข้างบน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 
โอ้งามเลยนะ
ตัวล่างนี่เป็นสามกุกโป่งฟ้า
เนี่ย
คู่อ่าง
สมได้รู้เขาจะหอกไป
ยัง เอาเขาวัดไทย
เป็นนกต่อบ่
นกมันนกต่อกันเป็นนกที่เป็นได้มาเพราะว่ามันต่อ
แต่คือว่าไง
นกไหม
ยังไม่บ่ทันเขาปะเนียดเถอะ
บ้านเขา นั่นตรงนั้นเรียนดีครับ เดี๋ยวลองเอามันเอาตัวผู้
ผสมดีขนาดนั้น ตัวนี้แม่ว่าตัวแม่มาไล่สวยแท้
ครับอ่างมันอ่างตัวเมียนะ
เจ้
ครับ
บ่ใครเยอะเลยนะไอ้
บ่ใครเลยครับ
มันเป็นตัวผู้ไอ้
บ่พอตัวผู้หรอกมันมีไข่อยู่เด้
บ่แต่ว่าใครบ่มีเชื้อ
คือก่อนที่จะเอาออกมาน่ะเขาไข่เองสองลูกแล้วแตก ก็เลยเอามาใส่ไว้
สวยๆครับนก หัวก็แตกไง
หัวแตกเขาว่าแล้วบินเข้ามาไอ้ส่วนว่าแล้วมันบินต่ำกงหัวมันเลยแตก ถ้าตัวเนี้ย ตัวนี้จะออก
โอ้ อยู่ตันไปเลย
ยุบบ่ตันบ่ตัน ผมฟังแล้วบ่ตัน
ของใครล่ะ
บ้านนู่น
เขาต่อมาได้พ่อ
อืม
เลี้ยงลูกของเราล่ะ ก็เห็นเลี้ยง มาเฮ็ดให้ เราก็พ่อเราแบ่งให้ตัวนึง500
เออ
ตัวนี้
โอ้ครับลายสวยครับ จะใช้นกภูเขา
อันเดียวกันนี่ว่าอะไรเนี่ยว่าเปลี่ยนกรงได้เลย
ครับ
เนี่ย
เนี่ย
มันนี่เสียงแหกกับกันล่ะ เอาละเอาละ
ตื่นผมก็สีหนาวอยู่มันตื่น
มันตื่นอยู่
ตื่นซื่อๆมันหยังดอกนกมันทายขน
บัดนี้ตัวนี้พ่อเอ้ยกูโดดได้พ่อเดี๋ยวผมจะเบิ่งพ่อ
ตัวนิ่งๆนะครับผมคน
เออมันกูได้ผมจะเบิ่งเด้อบักนี้
เสียงตัวนกเสียงกลางนะครับ ช่วงชุดนี้
ฟังเด้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่างทุกตัวนะครับไม่รู้อ่างมากอ่างน้อย
ฟังเด้อฟังเด้อฟัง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  ฟังเด้อพ่อ ฟังเสียงมัน นับนับพ่อนับเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ผาสีฟ้านะครับ
นับมาพอนับไหมวะ
ตัวนี้เป็นนก สามกุกคูอ่างนะครับ
ตัวนั้นน่ะตัวนี้ไทยอยู่น่ะ ว่ามันเสียงแหบ เดี๋ยวมันไม่ค่อย เอาทุกตัวเลยเอาทุกตัว
เต็มแล้ว เต็มเลยบ่ไอ้สามกุกนี่ตัวนี้
ขัดพวกมวนกัน
แล้วเต็มเล่นบ่
พอกุกเตรียมจะพวกมวนกุกกู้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 ลองทีไหม กุกกู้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 
คือเต็ม อ่างจะค่ำมัน
อู้อ้างบางเทียกับห้าหกบางเทียกับแปดมันจำบ่ถือ
โอ้ย
บ่มี แต่จะอารมณ์มัน บางเทียกับบ่อ้างขึ้นก้อนกับบ่อ้างก้นจ้ะ
โอ้
คือแพทเทิร์นบ่มีอะไรตายตัว
ครับ
ต้องอ้างหลายขนาดตอนนี้ แต่เสียงคือก็ค่อยแต่ว่าอ้างมวน
ต่อจากเสียว่าแทน
บ่พอ
เสียงตัว
แต่ว่านกหลายหลายไตพูนครับ
เนี่ยเสียงตัวหนึ่งขันอยู่นี่
ครับหลายพ่อหลายอีก ป่ะ ป่ะ ของเขาเลยนะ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  เนี่ยเขาเลยนะเขาเลยนะ
อืม
เนี่ย แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อผมอัดมาไว้
ครับ อ่าง
เอาเร็วลูกเอาเร็วเอาเร็วลูกเอาโชว์หน่อยแล้วเออ
จวดๆเลยติ
น่ะ เห็นมาแล้วนะ
จังหวะมันดีตัว หาจังหวะดีๆนะครับ จะเอาอยู่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อะไรแต่แม่ดิ
ครับอะไรตัวเมีย
มันห่วงดิ
ห่วงแหล้วเห็นตัวผู้มันคล้องคู่เจ้าถิ่นเด้ ไล่คู่เด้
อืม
ไล่ตัวแม่หนีนะ
อ๋อจะมาไกลไปดิ
คือว่าแม่ไก่ตัวนี้นะ
ว่า
ครับกูอ่างเสียงเล็ก เอาที่ไหน
เดี๋ยวครับไปตีสิหัวหน้า
บ่ดอก
หัวหน้า
บ่ว่าของเพิ่นเด้อ
ไปไผ
ใกล้บ้านนะข้างๆ